ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามฉันทะที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งกามราคะ พยาบาทที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งพยาบาท ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจะที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งอุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะ อันเป็นที่ตั้งแห่งวิจิกิจฉา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สติสัมโพชฌงค์ ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะ อันเป็นที่ตั้งแห่งสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมากถึงธรรมะ อันเป็นที่ตั้งแห่งวิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะ อันเป็นที่ตั้งแห่งปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งสมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญไพบูลย์ เพราะกระทำมนสิการมาก ถึงธรรมะ อันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขาสัมโพชฌงค์